กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมคะนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะใครจะจะดูแลสุขภาพของคุณให้แข็งแรง maintain สุขภาพของคุณให้แข็งแรงทำให้เซลล์ในร่างกายของคุณแข็งแรงต้องผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะตัวนี้มีภูคาวและก็เกอร์ซิตินนะคะที่จะดูแลสุขภาพของคุณนะคะใครที่ป่วยเป็นหลายโรคหรือเป็นแค่โรคเดียวก็ทานได้นะคะเพราะว่ามันจะไปเสริมสร้างเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้กลับมาแข็งแรงแล้วก็ทำให้หลายคนมีเขาเรียกว่าชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะเราต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกันบ้างนะคุณผู้ชมนะคะทานยาด้วยก็ดีแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยนะคะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหา call center ของเราเดี๋ยวเราจะมาบอกโปรโมชั่นกันก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้หนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะแล้วก็ซื้อนะคะกล่องหนึ่งเนี่ยก็ราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าเกิดคุณซื้อสองกล่องเนี่ยเราลดให้ไปอีกนะคะจริงๆก็ต้องจ่าย ห้าพัน บาทลดพิเศษไปเหลือ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะนึกถึงสุขภาพดีๆให้นึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นั่นเองนะคะ อ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงในช่วงที่สองของรายการของเรานะคุณผู้ชมขานะคะเบียร์เดอะวอยซ์นะคะไล่ซัดกลับชาวเน็ตหลังโดนแซะแรงนะคะ นี่เลยนะคะเรียกว่าผ่านศึกมรสุมนะคะดราม่ามาอย่างไม่น้อยเลยสำหรับเบียร์เดอะวอยซ์นะคะน้องเบียร์ใช่ไหมเออเห็นพี่นั้นเขาตามหาอยากจะให้ไปออกเทปอยู่ให้ไปออกอัลบั้มอยู่นะคะ กระทั่งล่าสุดนะคะสาวเบียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพนะคะโปรโมทละครเรื่องใหม่ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวพร้อมเขียนแคปชั่นว่าวันนี้ละครรักท่วมทุ่งทางช่องสาม on air เวลาหนึ่งทุ่มนะคะหรือ สิบเก้านาฬิกานะคะเป็นนางร้ายค่ะพร้อมตบนะคะงานนี้ก็บรรดาแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามากดกดถูกใจกันกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้งนะคะแล้วก็ไม่วายก็เจอนะคะคอมเมนต์แรงแซะชาวเน็ตนะคะจากชาวเน็ตนะคะอ่าแล้วก็เจ็บจี๊ดกันเลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่าบทคล้ายกับชีวิตจริงเลยครับนะคะอันนี้ชาวเน็ตแซะนะไม่ใช่กูแซะนะคะ งานนี้สาวเบียร์ก็ไม่ขออยู่เฉยนะคะคอมเมนต์ตอบกลับแบบเรียบๆแล้วก็ทันทีเลยแล้วก็มีสะดุ้งว่าไม่เหมือนค่ะชีวิตจริงเนี่ยเขามาชอบเราเองนะเออในเรื่องนี้เนี่ยทำทุกอย่างทำแกงสารพัดนะคะถ้ามีเวลาก็รอชมค่ะนะคะพร้อมอีโมจินะคะยิ้มหวานเรียกได้ว่าฟาดแบบนิ่มๆเชือดแบบนิ่มๆนะคะแต่ก็ขนลุกกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมขานะคะตอนนี้คนเขากำลังตามตัวน้องเบียร์อยู่นะลูกนะให้ไปออกเทปนะคะให้ทำเพลงเกี่ยวกับจูบนะคะอันนี้เรื่องจริงนะเพราะเขาบอกว่าเขาชอบน้องเบียร์มากอยากให้น้องเบียร์มามาเป็นศิลปินนะคะ ใครอีกพระเอกช่องมากสีซุกลูกดิฉันพอจะทราบแล้วนะคะว่าพระเอกคนนั้นคือใครเป็นพระเอกหล่อมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดนะคะเพจ See True นะคะชื่อเพจ See True ชื่อเพจแบบว่าน่าน่าตีมากนะคะได้ออกมาเขียนนะคะปริศนาถึงพระเอกนะคะช่องมากสีซุกลูกโดยโพสต์ภาพดังกล่าวว่า เขาบอกเห็นแวบๆนะคะพ่อพระเอกหน้าหล่อแต่หล่อนะพระเอกคนนี้อันนี้พี่เต๋าเพิ่มเติมนะหล่อนะคะ อดีตช่องมากสีเคยนะคะจ้ำม่ำนะตอนนี้กลับมาหล่อเข้มนะคะอันนั้นเขาบวมเบียร์ตอนนั้นน่ะทรง daddy นะคะโดยละครเรื่องล่าสุดในฐานะพระเอกอิสระเต็มตัวเกี่ยวกับท้องฟ้าแสงแดดนะคะห้ำหั่นนะคะศาสตร์กระสุนมาเฟียทั้งเรื่องประกบคู่กับนักแสดงรุ่นใหญ่และก็นางเอกนักแข่งรถนะคะซึ่งตอนนี้ก็ผันตัวเองไปเป็นยูทูบเบอร์นะคะคนก็ตามหลักแสนและก็ที่เกิดความเอ๊ะเนี่ยจนกลายเป็นประเด็นคำถามภายในใจว่าเด็กน้อยวัยไม่ถึงขวบเนี่ยที่เจ้าตัวอุ้มไปไปไปมามาเนี่ยพาไปสวัสดีปีใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยหนูน้อยคนดังกล่าวหรือคนนั้นเนี่ยเป็นใครเนาะนะคะแต่ก็ถึงบางอ้อนะคะเพราะเจ้าตัวก็พูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าไม่ต้องปกปิดอะไรกันแล้วนะคะสืบไปสืบมาลูกผมเองครับนะคะพระเอกคนนี้น่าจะวัยประมาณสามสิบนะคะหล่อนะคะหล่อนะคะสูงหล่อน่ารักตาหวานยิ้มหวานนะคะพื้นเพเนี่ยเป็นคนจังหวัด บ้านอยู่ติดแถวชายทะเล นะคะเออชายทะเลนะคะเออนะคะอันนี้เขามีเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเขาไม่ได้ปิดตั้งแต่แรกเพียงแค่ไม่มีคนถามเท่านั้นมีหน้าล่ะนะคะเออเขาบอกว่าดวงตาเอยถึงได้เขาบอกว่าได้ได้อะไรอะ ได้หน้าเหมือนคุณพ่อขนาดนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาก็เขียนประมาณนี้เนี่ยแหละค่ะนะคะ บ้านอยู่ติดชายทะเล นะคะสมัยก่อนเคยเปิดร้านคาราโอเกะนะคะหล่อ อักษรย่อ รวมชื่อจริงชื่อเล่นแล้วสามพยางค์นะคะอืมนะคะหล่อสูงน่ารักยิ้มหวานแล้วก็ หน้าตาดีหล่อน่ารักเสียงหล่อมากนะคะพระเอกคนนี้ดังมากนะคะอ่ะคุณก็ไปเดากันเอาเองแต่ไม่ต้องมาตอบใน YouTube กูนะนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ เอ็น เค นะคะดูแลเซลล์ของคุณนะคะให้แข็งแรงกลับมามีสุขภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่า เอ็น เค เนี่ยเรามีสารสกัดจากธรรมชาตินั่นก็คือเคอร์ซิตินและก็พลูคาวนะคะที่จะทำให้เซลล์ของคุณเนี่ยนะคะต่อสู้กับภัยร้ายๆต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมรายละเอียดเพิ่มเติมคุณโทรหา call center ของเราเดี๋ยวเขาจะบอกรายละเอียดให้หมดเลยนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลตอนทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่อง ห้าพัน บาทไม่ขายลดไปห้าร้อยบาทเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีใช่ไหมลันจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ